หุ้นบุรีเจริญพ่นพิษมติศาลรัฐธรรมนูญ ศักดิ์สยาม สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี มติศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากมีคำวินิจฉัยให้ ศักดิ์สยามชิดชอบ กรณีเป็นผู้ถือหุ้นบุรีเจริญคอนสตรักชั่น สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่ 3 มีนาคม 66 จากกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ 8 2566 โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส. จำนวน 54 คนยื่นคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้ร้องว่านายศักดิ์สยาม ผู้ถูกร้อง ยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วน และยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น อย่างแท้จริงซึ่งจะทำให้ผู้ถูกร้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้น หรือกิจการของห้างหุ้นส่วน เป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ประกอบพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีพุทธศักราช 2543 มาตรา 4 1 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 หรือไม่ ผู้ร้องจึงส่งคำร้องเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 และศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้ว มีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย และสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2566 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผย หลังมีการไต่สวนพยานระวง6ปากคือนางวราพรเทศเซน นายศักดิ์สยามชิดชอบ นายสุภวัฒน์เกษมสุด นางสาววรางศิริรกิจ นางสาวทิติมา กล่าวพิมายและนางสาวอัญชลีปรุดรำโดยตอบข้อซักถามของศาลและของคู่กรณีคดีเป็นอันเสร็จการไต่สวน และนัดฟังคำวินิจฉัย ในวันพุธที่ 17 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ผลวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ล่าสุดวันนี้ 17 มกราคม 2556 เมื่อเวลา 13:53 น.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยสรุปได้ว่านายศักดิ์สยามกับนายสุภวัฒน์เกษมสุดตกลงทำธุรกรรมมีการนำเงินไปซื้อ2กองทุนแล้วขายชำระค่าหุ้นให้ศักดิ์สยามโดยหุ้นยังเป็นของนายศักดิ์สยามโดยมีนายสุภวัฒน์ครอบครองและดูแลแทนมาตลอด อันเป็นการถือหุ้นของรัฐมนตรีที่อยู่ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่นไม่ว่าโดยทางใดๆซึ่งเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 187 ดังนั้นความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามจึงสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญมีมติ โดยมติเสียงข้างมากวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 5 ตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 82 วรรค 2 คือวันที่ 3 มีนาคม 2566 ทั้งนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยคดีนี้ไปกว่า 1 ชั่วโมง และผู้สื่อข่าวจะรายงานคำพิพากษาฉบับเต็มจากศาลรัฐธรรมนูญในเวลาต่อไป